สวัสดีครับ Chem Delivery วันนี้เอาข้อสอบสอวน.เคมีปีล่าสุดนั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาฝากทุกคนกันครับ ข้อนี้ถามว่าแก๊ส X และแก๊ส Y เกิดปฏิกิริยาโดยที่ สาม โมลของแก๊ส X ทำปฏิกิริยากับ ห้า โมลของแก๊ส Y และก็เกิดไปเป็น สอง โมลของแก๊ส Z ครับ เมื่อผสมแก๊ส X ที่มีปริมาตร หกสิบ มิลลิลิตร กับแก๊ส Y ที่มีปริมาตร สามร้อย มิลลิลิตร หลังจากเกิดปฏิกิริยาสมบูรณ์แล้วครับ การวัดปริมาตรในข้อนี้วัดที่อุณหภูมิและก็ความดันเดียวกันครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจสัดส่วนในการทำปฏิกิริยากันของสารก่อนครับทุกคนครับ ข้อนี้การทำปฏิกิริยาของสารครับ การทำปฏิกิริยาพอดีเราจะพบว่าใช้ x อยู่ สาม โมล ทำปฏิกิริยาพอดีกับ y ห้า โมลนะครับ แต่ทีเนี้ยสารที่กำหนดให้มาเนี่ยครับ มันเป็นหน่วยของปริมาตรใช่ไหมครับ แล้วปริมาตรกับโมลมันสามารถใช้แทนกันได้หรือเปล่านะครับ เรามาดูกันครับ จากสมการ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ครับทุกคนครับ ภายใต้อุณหภูมิเดียวกัน อ่า แสดงว่าอุณหภูมิมันเป็นเงื่อนไขที่เราสามารถตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ ภายใต้ความดันเดียวกันตัดทิ้งไปได้เลยครับ ค่า R เป็นค่าคงที่ตัดทิ้งไปได้เลยครับ เราจะพบว่าปริมาตรแปรผันตรงกับจำนวนโมลนะครับ ซึ่งหมายความว่าจำนวนของโทษทีครับ ปริมาตรที่เขากำหนดมาให้ตรงนี้ครับ เราสามารถนำเอาไปแทนค่าจากโจทย์ได้เลยนะครับ นำไปแทนค่าในการคำนวณได้เลยนะครับ ซึ่งข้อนี้เราจะต้องมาพิจารณาก่อนว่า x และ y อะไรควรจะเป็นสารกำหนดปริมาณ เรามาเช็คกันครับ การหาสารกำหนดปริมาณครับ ตอนแรกเราให้สาร x มาปริมาตรอยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตรครับทุกคนครับ หกสิบ มิลลิลิตร เราจะเช็คว่าถ้าเราใช้ x หกสิบ เราควรใช้ y เท่าไหร่ใช่ไหมครับ อ่ะ สัดส่วนในการทำปฏิกิริยากันก็คือหากใช้ x หกสิบ ควรใช้ y เท่าไหร่ จากตัวกำหนดนี้ครับ เราพบว่าหากเราใช้ x สาม มิลลิลิตร จะต้องใช้ y ห้า มิลลิลิตรครับ x สาม มิลลิลิตร จะต้องใช้ y ห้า มิลลิลิตร ครับ เราลองเช็คดู แปลว่าข้อนี้ครับทุกคนครับ หก ห้า สามสิบ เติมศูนย์เป็น สามร้อย หาร สาม เป็น หนึ่งร้อย มิลลิลิตรของสาร y หมายความว่าถ้าเราใช้สาร x หกสิบ มิลลิลิตร เราจำเป็นจะต้องใช้สาร y เพียงแค่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แต่ข้อนี้โจทย์กำหนดมาให้สาร y สามร้อย มิลลิลิตร แสดงว่าสาร y จะต้องเหลือ ส่วนสาร x ที่ให้มา หกสิบ จะต้องหมดครับ วิธีการในข้อนี้เราจะลองเช็ควิธีการโดยการมีใช้เหลือครับ สาม เอ็กซ์ บวก ห้า วาย กลายไปเป็น สอง แซด มี มีคือเริ่มต้นมี เอ็กซ์ อยู่ หกสิบ มิลลิลิตร มี Y อยู่ สามร้อย มิลลิลิตร ส่วน Z ตอนเริ่มต้นยังไม่เกิดนะครับ ใช้ก็คือระหว่างการเกิดปฏิกิริยาตรงนี้นะครับ ต้องระวังในการใช้นะครับ เพราะว่าการใช้ตรงนี้จะต้องขึ้นอยู่กับสัดส่วนในการทำปฏิกิริยาเนาะ เช่นข้อนี้เขาบอกว่า x มันคือสารกำหนดปริมาณ แสดงว่า x เราใช้ไปหมดเลย คือใช้ไป หกสิบ นะครับ ส่วน y สัดส่วนก็คือเราใช้ y ไปแค่ หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ สามส่วนคือ หกสิบ ห้า ส่วนคือ หนึ่งร้อย ทุกคนครับ แล้ว สอง ส่วนคืออะไร อ่า ลองดูซิ วิธีการง่ายๆครับ สาม ส่วนคือ หกสิบ แสดงว่า หนึ่ง ส่วนมีอยู่ ยี่สิบ ถ้า หนึ่ง ส่วนมี ยี่สิบ สอง ส่วนก็ต้องมีอยู่ สี่สิบ ใช่ไหมครับ แสดงว่าเกิดสาร Z อยู่ สี่สิบ มิลลิลิตรครับ เหลือครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการเหลือ เหลืออะไร x มี หกสิบ ใช้ไป หกสิบ เหลืออยู่ ศูนย์ มิลลิลิตร y มี สามร้อย ใช้ไป หนึ่งร้อย เหลืออยู่ สองร้อย มิลลิลิตร ส่วนตัว Z เริ่มต้นยังไม่เกิด พอเริ่มเกิดปฏิกิริยาในขั้นของการใช้เกิดขึ้นมา สี่สิบ สุดท้ายก็ต้องเกิดขึ้นมา สี่สิบ มิลลิลิตร เรามาเช็คว่าข้อไหนถูกต้องครับ กอไก่เกิดสาร Z เก้าสิบ มิลลิลิตร ข้อนี้ผิดครับ เกิดสาร Z เพียงแค่ สี่สิบ มิลลิลิตร ปริมาตรของแก๊ส Y มากกว่า Z อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ Z เหรอครับ อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ปริมาตรของ Y มากกว่า Z อยู่ เท่าไหร่ครับลูก หนึ่งร้อยหกสิบ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ คอควาย มีเฉพาะแก๊ส Y และ Z รวมกัน สามร้อยห้าสิบสี่ Y และ Z รวมกันณสุดท้ายแล้วจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับ X เป็นสารกำหนดปริมาณ และมี Y เหลืออยู่ สองร้อย ถูกต้องครับ X คือสารกำหนดปริมาณนะครับ ก็คือใช้ไปหมดเหลือ ศูนย์ ส่วน Y เหลืออยู่ สองร้อย มิลลิลิตรครับ ถูกต้องนะครับ ข้อนี้เฉลยข้ององูครับ ข้อสอบสวนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ข้อนี้คือข้อ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ทุกคน ฝากทุกคนไปลองทำข้อนี้ดูนะครับ หากไม่เข้าใจลองดูจากคลิปนี้ได้นะครับ หากมีคำถามทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรืออยากให้พาทำข้อสอบข้อไหนนะครับ แจ้งมาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในการเรียนครั้งหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า